การสร้างเด็กให้เข้มแข็งง่ายกว่าซ่อมผู้ใหญ่ที่พังไปแล้ว ทำไมต้องอดทนเล่นกับลูกให้มากที่สุดจนถึง 7 ขวบ พ่อแม่สมัยใหม่ต้องทำงาน แต่จะยุ่งแค่ไหน เลิกงานแต่ละวันก็ควรรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุด แล้ววางงานทั้งหมดเพื่อเล่นกับลูก เพราะปริมาณของเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันยิ่งมากยิ่งดี ทำแล้วลูกจะได้อะไร 1. ตัวตน 2. สายสัมพันธ์ ลูกจะมีสายสัมพันธ์ที่แข็งแรง ผูกเขาไว้กับพ่อแม่ อนาคตเขาจะไม่เข้าหาอบายมุขโดยง่าย ถึงเผลอเข้าไปบ้างก็จะออกมาได้ไม่ยาก วันที่เขาเจอเรื่องหนักๆ เขาจะไม่ถึงทางตัน ไม่คิดสั้น มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และมีตัวตนให้รัก ให้ห่วง ให้ดูแล ให้มีชีวิตที่ดีกว่าพ่อแม่ของเขา
แม่มันดมกลิ่นธรรมชาติ